สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนึ่งพาทุกคนเข้าป่า มาเจอนี่ค่ะดงเห็ดผึ้งหวานทุกคน อู้นี่ ให้ดูก่อน นี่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 ใช่หมดเลย นู่น นะคะ ดูก่อนจะเก็บ นี่อีก นี่อีก นี่ด้วย พี่เทิร์นถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อุ้ยตายแล้วตื่นเต้น เก็บก่อน เดี๋ยวนับให้ดูว่ากี่ดอกโอ้ยพี่เทิร์นตื่นเต้น โอ้ย ปาดสี่แล้ว ปาดพี่เทิร์น ห้า หกเจ็ดหน่อย แปด เก้า ใช่หน่อย 10 10แล้ว หน่อย เยอะมาก 11 12 ดอกแล้วนะ
ทางนู้นอีก
ใช่ขวามืออีก 13 14เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
อันนี้นี่นี่
14แล้ว ดูหน่อยมันจะเป็นกลุ่มเลย
ไป
15
ขาเองนะ
16 17 18
โอ้เป็นเหลืองเลย
19ใช่หน่อยมันออกอย่างนี้เลย
20
ยาย
20 21ดอก
ทับเห็ดเด้อ
โอ้ย
ทับเห็ดเด้อ
21ดอกค่ะ ดูน
เอาไปก้องไปกองด้วยกันดิ
องหน่อยตัดขาเห็ด เดี๋ยวไปกองด้วยกัน โอ้ย โอ้ยตื่นเต้นหน่อยมันออกอย่างนี้นะถ้ามันออกอะป่าเนี้ย
ตายแล้วอีเทียน
คุ้มค่าที่มาค่ะให้น้องตัดขาเห็ด เดินถ่ายรูป
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ดู หน่อยเอา
อ้าวโชว์หน่อยโชว์หน่อย
พอเลยยาย
ดูตัดขาเห็ด ตื่นเต้นมากหน่อย
เอาแล้วทำไมไม่ตัดช่วยหน่อยล่ะยายเทินตัด
พี่ทำคลิปอยู่
โอ้ย
ถ่ายคลิปอยู่ให้หน่อยตัด หน่อยตัดก็ได้สวยมากเลย
ก่อปาดยาย เห็ดอะไรมากองอยู่ตรงนี้
เกิดกองอย่างนี้แหละหน่อยปานพวกเนี้ยข้างหน้าที่พี่ไปเมื่อกี้นี่ยิ่งเยอะกว่านี้นะถ้ามันออกอะ
บ้า
แต่มันยังไม่ออกต้องมาวันหลังอีก
อ๋อ
โอ้ย
เพิ่นรู้ได้นี่เนาะมองอะไรมันออกมันบอก
อืม
พี่มาประจำทุกปีไง
ตายยาย
เอาค่ะดูทุกคนตัดขาเห็ดเหรอ
ยางจนขาลายได้สองตัว
ฉันยังไม่ได้สักดอก
สองดอก โอ้ยดีเนาะมาตอนนี้เนี่ย
21 ดอกกลุ่มเนี้ยกลุ่มเดียวอะ เอา ดู
อุ้ย
ตัดขาเห็ด
อุ้ยขามันสวยมากเลยนะ
ไม่มีหนอนเลย
เออดียายดี
อืม มีหนอนเลย
บักกระต้มใส่กัน
ปาด
ยาย
ดูค่ะปาด
ยายฉันได้เหงื่ออยู่นะยาย
ได้เหงื่อมาก
อืม
เจอเห็ดกลุ่มนี้หายนี่เนี่ยเรียกเห็ดหมวกแดงหมวกดำไหม
อืม ขาสวยยายขา
สวยมาก
ขาไม่เน่า
ไม่มีหนอนเลย
อืมโอเค
ขาแข็ง
ฉันจะเก็บดอกหน่อย อุ๊ยดีกว่าเรามาวันนี้เนี่ย
ใช่
ถ้าเรามาวันอื่นนี่มันคงสิบานเน่าหมด
เน่าหมด
หน่อยเห็นเขาจะตัดอยู่ข้างล่าง
รอยตัดขาเห็ดเหรอ
ไม่เขาน่ะ เขาตัดเขาฟันทิ้งแหม
ฟันเห็ดผึ้งหวานทิ้งอะนะ
เห็ดมันเป็นเห็ดผึ้งหวานเห็ดคล้ายๆกับขาลายแต่ว่ามันเผา
อ๋อ
เอายาย
โอเคค่ะนี่ดูกลุ่มเดียว21 ดอกสุดยอดมาก โอ้ยนี่อีกหนึ่งดอก โอ้พี่เทิร์นสวย ดู อ่ะตัดขา ตัดตรงนี้โอ้ยกลัว
สวยงามมากค่ะ
นี่หนึ่งดอกเก็บเลยพี่เทิร์นปาดขาด้วย
สวยงาม
โอ้ยขาไม่มีหนอนเลย
ขาสวยมาก
นี่นี่ค่ะเก็บเลย นี่
สวยมาก
สวยมาก ลักออก มาป่า เสียงดังไม่ได้ เสียดายเนาะหนอนมันอันนี้
อันนี้มันชื้น
โอเคนี่อีกหนึ่งดอก
สวยงามค่ะตุมุติมิ
โอ้ยสามดอกเราโอ้ยสวยนี่ค่ะนี่สองดอก
อีกสองดอกอันนี้เห็ดผึ้งขาลายค่ะ
ตะมุตะมิมาก โอ้ยเก็บไปให้หน่อย สวยสวยอุ้ย ผึ้งขาลายก็เยอะป่านี้
บอก
ใช่ เราต้องเดินดีๆบอกหน่อยไปจอดฝั่งตรงข้ามแล้วก็มา
ดอกค่ะ ตะมุติมิมาก
สวยมากเลยอ่ะ สวยสวยสวยค่ะ ไหน นี่เห็ดผึ้งหวาน นี่พี่เทินสวย
อุ้ยสวยอันเนี้ย
โอ้ย
อันนี้หมวกแดงนะคะ หมวกแดงออกดำ
สวยมาก ค่ะไม่มีหนอนเลย นี่ นี่ค่ะเก็บเลยค่ะ
สวยงามค่ะ
โอ้ย
สวยมาก สวยงามมากเลยค่ะ
โอ้ยดู ไม่มีหนอนเลยเนาะ
ไม่มีเลย
นี่โอเคค่ะ เก็บได้เลย
เห็ดแฝดนะคะเห็ดแฝดค่ะ
โอ้โห
แน่นมากเลยค่ะ
เจอต้นทางออก
แน่นมาก
จะกลับแล้วค่ำอุ้ยสวย
สวย สวยมาก
ไม่เห็นตอนตัดขาเห็ด โอ้ ว้าย อยู่ตรงทางจะออกพอดีเลย
สวยงามมากค่ะ
นี่